เทคนิคเตรียมสอบ Ielts แบบเร่งด่วนภายใน หนึ่ง เดือน เริ่มกันที่ part reading หรือว่าการอ่านนะครับอ่ะด้วยความที่เรามีเวลาน้อยใช่ไหมครับ เราก็เลยไม่สามารถท่องศัพท์ได้หมดนะครับ พอเราท่องศัพท์ไม่ได้หมด ผลก็คือเราอาจจะอ่านไม่ได้ออกทุกตัวทุกบรรทัดอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือเทคนิคการอ่านนะครับ ก็มีที่เรียกว่า skimming ครับ กับการอ่านแบบ scanning นะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการอ่านสรุปใจความแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็การอ่านมองหา keyword นะครับเพื่อเอาไปตอบคำถามโดยเฉพาะนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องทั้งบทความขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ต้องฝึกเทคนิคการเดาศัพท์นะครับจากบริบทรอบข้างนะครับ โดยที่เราอาจจะแปลไม่ออกทั้งประโยค แต่เราก็สามารถรู้เรื่องได้นะครับอ่ามันมีเทคนิคอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบก็มีสอนในคอร์สนะครับ กดลิงก์ตรง bio ได้เลยครับ ต่อไปเป็นเทคนิค part writing หรือว่าการเขียนนะครับ เราควรที่จะต้องแกะคำตอบนะครับ จากคนที่ได้ band สูงๆครับ อันนี้search ใน Google ได้ครับว่าคำตอบที่ได้ band เจ็ดหรือ band เก้านะครับ แล้วก็มาแกะ เอามาดูเลยว่าเขาใช้ประโยคแบบไหนใช้คำแบบไหนนะครับ แล้วเราก็ใช้การจำไปเลยครับ เพราะมีเวลาน้อยใช่ไหมครับอ่าต่อไป part การฟังนะครับ ก็คือต้องฝึกฟังให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าข้อสอบ Ielts เนี่ยมีข้อสอบการฟังแบบหลายสำเนียงมากๆนะครับ มีทั้ง North America นะครับ มีออสเตรเลีย มีนิวซีแลนด์นะครับ เพราะงั้นเราต้องฝึกให้คุ้นเคยทั้งสำเนียงทั้งหมดนี้นะ แล้วเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเก็งคำถามนะครับ ว่าส่วนมากเขาถามว่าอะไรนะครับ เพราะอ่าส่วนมากแล้วข้อสอบ Ielts การฟังเนี่ยก็คือเขามักจะถามในจุดเดิมๆนะฮะอ่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากเก็งเองขี้เกียจเก็งนะครับทางพี่มีเก็งให้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับกดลิงก์ตรงโปรไฟล์ได้เลยครับ ต่อไปเป็น part speaking นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็คือเราต้องเก็งข้อสอบนะครับการเก็งข้อสอบเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ก็คือต้องอ่าดูข้อสอบมาเยอะครับ แล้วก็เอาอันที่เหมือนกับออกบ่อยที่สุดนะครับ มาเก็งแล้วก็เตรียมคำตอบในส่วนนั้นไปนะครับ เพราะว่าเตรียมทั้งหมดเนี่ยเราก็จะไม่ทันใช่ไหมครับ ไม่มีเวลานะแล้วเราก็ยังจะต้องเตรียมประโยคเอาตัวรอดไปด้วยนะครับ แล้วก็ประโยคที่มันตอบคำถามได้ในหลาย ๆ สถานการณ์นะครับ สุดท้ายนี้ก็ดอกจันสองดอกนะครับ ก็คืออยากให้ฝึกทำโจทย์จริงให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะมันจะทำให้เรามีความคุ้นเคยครับ แล้วก็ไม่แบบไม่ตื่นเต้นนะครับ ตอนทำข้อสอบจริง พี่ ๆ น้อง ๆ ท่านใดที่กำลังจะสอบ Ielts นะครับ ทางเรามีคอร์สติวด่วนนะครับ เทคนิคแน่นเร่งรัดเห็นผลครับ